สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมได้ค้นพบความมหัศจรรย์ของเลข1ครับเชื่อไหมครับว่าถ้าเอาเลข1หลายๆตัวมาคูณกันเนี่ยมันจะมีความมหัศจรรย์เกิดขึ้นครับว้าว
555INFINITY
หมายเลข1เปรียบเสมือนเป็นจุดเริ่มต้นครับไม่ว่าเราจะทำอะไรต้องเริ่มที่1เสมอใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นการเดินเริ่มเดินก้าวแรกก็จะต้องมีก้าว2ก้าว3ต่อไปไม่ว่าจะเป็นการทำงานตั้งบริษัทถ้าเราเริ่มนับ1ปุ๊บเราค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆใช่ไหมครับซึ่งจริงๆแล้วไอ้เจ้าเลข1เนี่ยมันมีความมหัศจรรย์อย่างหนึ่งซ่อนอยู่นะครับแค่เอามาคูณกันเท่านั้นเองครับเพื่อให้เข้าใจง่ายๆนะครับเราดูภาพนี้เลยแล้วกันนะครับนี่ครับ จากภาพนี้เห็นไหมครับเขาจะใช้วิธีการคูณครับเอาจำนวนที่มีตัวเลข1จำนวนเท่ากันมาคูณกันนะครับเช่น11คูณ11 111คูณ111 1111คูณ1111อย่างนี้ไล่ลงมาเรื่อยๆครับแล้วดูผลลัพธ์ด้านหลังครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับผมพูดหน่วยเป็นตัวเลขเลยนะไม่พูดเป็นร้อยพันหมื่นอะไรอย่างนี้ครับตัวแรกครับได้121ตัวถัดมาได้1 2 3 2 1ตัวถัดมาได้1 2 3 4 3 2 1ตัวถัดมาได้1 2 3 4 5 4 3 2 1เฮ้ยมันแบบเหมือนเรียงอ่ะ1 2 1แล้วก็1 2 3แล้วก็กลับ3 2 1แต่ว่า3ตัวเดียวนะ1 2 3 2 1อย่างเงี้ยแล้วมาเรื่อยๆครับจนถึงตัวท้ายเห็นไหมครับ1 3 7 8 9 8 7 5 4 2 1ว้าวมหัศจรรย์มากเลข1ครับฮู้น่าสนใจครับแล้วมันใช้ได้จริงหรือเปล่าวันนี้ผมจะพิสูจน์2อย่างครับ1ก็คือลองเขียนตามนี้ดูครับว่าเขาโกหกหรือเปล่ามันได้อย่างนั้นจริงๆเลยหรือเปล่านะครับคูณออกมาอาจจะไม่ได้อย่างนั้นเขาอาจจะหลอกก็ได้นะใครจะไปรู้ใช่ไหมครับและ2ถ้าเกิดมันเกิน9ตัวล่ะแบบ1 10ตัว1 11ตัวคูณกันมันจะเป็นยังไงจะกลายเป็นเลขอะไร น่าสนใจมากครับวันนี้ก็มีอะไรครับมาเรามาดูในกระดาษกันเลยครับ มาตรงนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวอันดับแรกผมเขียนโจทย์ก่อนแล้วกันนะครับ1คูณ1อ่ะไม่ต้องเพราะมันได้1อยู่แล้วใช่ไหมครับมันไม่ได้เลยนะครับเราเริ่มที่11คูณ11ไล่ไปเลยครับคือ1 2ตัว1 3ตัว1ตัว1 4ตัว5ตัวไล่ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมตีเส้นแยกไว้แล้วกันจะได้รู้นะครับโอเคมาเดี๋ยวผมขอเวลาเขียนแป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับในรุ่นผมดูเมื่อกี้มันแค่9ตัวครับอันนี้ผมเพิ่มอีก2อันนะเป็น10ตัวและ11ตัวนะครับนี่ไล่มาเลย2 3 7 8 9 10 11นะครับเรามากดขึ้นคิดเลขไล่ดูไปเลยครับว่ามันจะได้อย่างนั้นจริงๆหรือเปล่านะครับมาเราเริ่มจากตัวแรกครับ2ตัวเราท่องสูตรคูณแต่เด็กครับดูนะครับ11 11เป็น121ครับ ตัวนี้เป็น121เห็นไหมครับ121แล้วนะตัวต่อไปครับ111คูณ111ครับใช้เครื่องคิดเลขครับใช้เครื่องคิดเลขนะ111คูณ111เท่ากับนี่1 2 3 2 1เป๊ะครับ1 2 3 2 1 ถัดเลยครับ1 2 3 4คูณ1 2 3 4ปั๊บนะ1 2 3 4 3 2 1เป๊ะนะครับเฮ้ยมันได้จริงๆครับจริงเหรอเดี๋ยวบอกนะถ้า5ตัวก็1 3 4 5 4 3 2 1นี่เหรอ1 2 3 4 5คูณ1 2 3 4 5ปั๊บนั่นได้จริงครับโอ้ เท่ากับ1 2 3 4 5 4 3 2 1โอ้โหว้าวงี้ก็แปลว่าได้หมดแต่ไม่มีปัญหา1 2 3 4 5 6คูณ1 2 3 4 5 6เป๊ะ เฮ้ยว้าวนี่ว้าวมหัศจรรย์มากครับงั้นเราข้ามไปตัวที่9เลยดีกว่านะครับผมว่ามันก็น่าจะได้หมดแล้วแหละครับลองดูนะครับถ้าเป็น9ตัวนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9คูณ1 2 3 4 5 6 7 8 9ไหน1 2 3 4 5 6 7 8 9 8 7 6ใช่ครับแต่ว่ามันสุดแล้วเครื่องคิดเลขมันแค่นี้ครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นใช้โทรศัพท์แทนดีกว่านะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9คูณกับ1 2 3 4 5 6 7 8 9เท่ากับ อ้าว <laughs> คือคิดเลขนี้ก็ยังไม่พอครับในสุดกี่ตัวได้8ตัว1 2 3 4 5 6 7 8คูณ1 2 3 4 5 7 8ไม่พอเหมือนกันครับแต่เท่าที่ดูจากตรงนี้กำลังกลับไปก็น่าจะใช่นะเห็นไหม1 2 3 4 5 6 7 8 7 6 5 4 ก็ 3 2 1น่าจะใช่นะครับเฮ้ยโอ้ เฮ้ยแล้วทำไมตรงนี้ในเครื่องคิดเลขที่เป็นโทรศัพท์เรานี้ยังไงครับมัน e บวก16นี่นะครับเอาหมายถ้าเรา8ตัว1 2 3 4 5 6 7 8คูณ1 2 3 4 5 6 7 8นี่ถ้า8ตัวนี้ได้ครับจะคิดเลขครับ1 2 3 4 5 6 7 8 7 9 2 1ครับ แต่พอ9ตัวกลายเป็นไม่ได้นะครับ นี่ครับมันจะกลายเป็น 1.2345679 0 e บวก16คืออะไรครับอะไรคือ e บวก16ครับ นี่ผมจดตามเครื่องคิดเลขก่อนละกันนะครับเดี๋ยวคำๆนะคำๆจริงๆมันคงได้แหละ1 8 9แต่ถ้าเครื่องคิดเลขมันจะเป็นอย่างนี้ 1.2345679 0 ด้วย แปลกจังนี่เห็นไหม6790นะตก8ไปเสร็จแล้วก็ e บวก16อะไรครับเนี่ยนี่คือคนรับอะไร e บวก16อะไรดูถ้าเกิดเป็น10ตัวล่ะ เอ้ยเป็น e บวก18ครับทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย0 e บวก18คืออะไรครับ บวก18จะบอกนะ6 18จะไปบวก20แน่เลย นั่น e บวก20ด้วยเฮ้ยตรงนี้คืออะไรอ่ะฮะ e คืออนันต์นี่เหรอครับใช่ป่ะ infinity เอ้ยไม่ใช่ไม่รู้อะ e บวก20มันคืออะไรครับมันคืออะไร ไหนเขียนได้หมดเลยดีกว่านะครับจะได้สวยๆนะ1 2 3 4 5 6 7ตัวเลขสุดท้ายที่สูงสุดมันจะตามจำนวนตัวถ้ามี7ตัวก็จบเป็น7แต่ถ้า8ตัวนี้ก็ต้องจบที่8ครับ นี่โอเค ก็นี่บวก20ถ้าเกิดเป็น12ตัวล่ะก็น่าจะต้องเป็นบวก22ใช่ไหมมันขึ้นทีละ2 16 18 20นะลองดูใช่ครับนี่ก็เป็นบวก22ครับมันคืออะไรครับไอ้ e บวก22เนี่ยครับแล้วก็เลข8หายด้วยนะ1 2 3 4 5 6 7ตุ๊ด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  แล้วก็9 0 e บวก22ครับโว้เฮ้ยตรงนี้ผมอยากรู้มากเลยนะครับว่าไอ้เลขที่ได้ออกมาเนี่ยมันจะเป็นเลขอะไรกันแน่เนี่ยคือรูปจากที่เราดูอะ9มันใช้ได้อยู่แล้วครับแต่ถ้าเกิดเป็น10ล่ะ ถ้า10มันต้องมีความเปลี่ยนแปลงแน่เลยครับเพราะว่ามัน1 3 7 8 9แล้วมันจะเป็น1 3 7 8 9 1 0แล้วก็9 7 9มันไม่น่าจะใช่ครับมันก็จะเกินหลักไปฮะเรามาลองนั่งคูณเล่นกันไหมว่ามันได้อะไรนะคิดได้ไหมเนี่ยไม่รู้เหมือนกันต้องลองดูนะครับมาตอนนี้เดี๋ยวผมลองให้ดูแน่นอนครับแต่ในขั้นต้นตอนนี้นะครับนี่เอา1จำนวนตัวเท่ากันคูณกันเนี่ยได้ตามรูปที่เราดูนั้นเป๊ะๆเลยไหมครับเห็นไหมครับ1 2 1 1 3 1 1 3 4 1 3 1 1 1 7 4 1 1สุดยอดครับนี่ อ่ะเรียบร้อยครับโอ้โหเขียนกันเมื่อยมือเลยครับตรงนี้เช็คความเรียบร้อยอีกทีนะครับมี1 10ตัวใช่ไหมครับก็มันต้อง10บรรทัดใช่ไหมล่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครบครับแล้ว0ก็ต้องไล่มาตรงนี้ปุ๊บไม่มี0นะ1 1แล้วก็0 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9โอเคครบถูกต้องครับมาทีนี้เราบวกรวบลงมาครับเราก็จะได้คำตอบแล้วครับว่า1 10ตัวคูณ1 10ตัวมันเป็นเท่าไหร่กันแน่นะครับอันนี้เหนือจากในรูปภาพที่เราดูนะครับไม่มีรูปภาพที่เราดูมันแค่ถึง9นะมาลองวัดกันดูครับมันก็คงไล่ไป1 2 3 4เพราะ0ตามนี้ใช่ไหมครับหน่วยแรกครับคือ1 2 3 4 5 6 7 8 9นี่แหละตรงนี้แหละครับตรงนี้พอ9ปุ๊บแถวต่อไปเป็น10ครับนี่1 10ตัวก็ไปเป็น0ใช่ป่ะเป็น0ปุ๊บแล้วทดไป1นี้ จากนั้นนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็เป็น10ไปอีกก็เป็น0ทดไปอีก1มันจะเป็นยังไงครับเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้เป็น0 2ตัวเหรอครับ9แล้วก็เป็น7ไหม1 2 3 4 5 6 7อ๋อเป็น7ครับแล้วก็เป็น6 5 4 3 2 1โอ้เลข8ตัวหน้าหายไปตัวหนึ่งครับนี่นะครับถ้าเป็นเลข1 10ตัวนะครับนี่จะได้เป็นอย่างนี้นะครับจะได้เป็น1 2 3 4 5 6 7แล้ว8หายไปนะครับ1 2 3 4 5 6 7 9แล้วก็เป็น0 2ตัวแล้วก็เป็น9 8 7 6 5 4 3 2 1ครับ โอ้เฮ้ยแปลกมากแปลกมากตรงนี้ครับเพราะอย่างนั้นถ้าเกิดเราจำสูตรตัวเลขที่ว่า1 1 1 คูณ 1 1อะไรอ่ะมันจำได้แค่ถึง9ครับ11 111 1111อย่างเงี้ยได้ถึงแค่19ตัวนะครับถ้า1 10ตัวปุ๊บมันจะเป็นอย่างอื่นละมันจะเป็นแบบนี้แล้วมันจะไม่ใช่แล้วแล้วถ้าเกิดเป็น1 11ตัวล่ะโอ้1 11ตัวก็คือเพิ่มแถวล่างไปอีก1อ่ะลองดูครับเราเพิ่มอีก1แถวแล้วกันนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 4 5 6 7 8 9 10 11อ๋อไม่ใช่แค่1ตัวต้องเพิ่ม1ไปในทุกๆแถวด้วยนะครับอันนี้1 4 5 6 7 เรารู้นะครับว่าถ้าเป็น1 11ตัวจะได้เท่าไหร่นะครับถ้าผมตอบตรงนี้ก่อนนะน่าจะเหมือนเดิมแต่0เพิ่มเป็นไม่3ก็4ตัวไม่แน่ใจนะอาจจะเพิ่มเป็น3ตัวมั้งนะมาเรามาไล่กันดูครับตอนต้นนะเหมือนเดิมหมดแหละครับก็จะเป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9ตอนนี้ก็เป็น10แล้วก็เป็น10ทดไป1ตรงนี้ปึ๊บก็เป็น11 12อ่ะใส่2ทด1ตรงนี้เหมือนเดิมปึ๊บ11อ่ะใส่1ทด1อ่ะ10อ่ะอันนี้เป็น0นี่ก็เป็น9 7 6 5 4 3 2 1อ้าว นี่ครับถ้าเป็น11ตัวมันจะเป็นแบบนี้ครับจะกลายเป็น1 2 3 4 5 6 7แต่ก็ยังไม่มี8เหมือนเดิมครับ8จะหายไปเสมอครับ1 2 3 4 5 6 7 9แล้วก็เป็น0แล้วก็เป็น12แล้วก็เป็น0ครับเป็น2 1ครับโอ้โห แล้วถ้าเป็น12ล่ะอ่ะ12ตัวนี้คือสุดท้ายนะผมทำท่าจะงงนะจะไม่ไหวแล้วนะครับอ่ะก็ต้องเพิ่มไปอีกแถวนึงซึ่งที่มันเต็มแล้วเราต้องเพิ่มยังไงดีผมแบบเพิ่มแถวล่างนี้แล้วกันนะอ่ะก็จะกลายเป็น
3 days later.
อ่ะเรียบร้อยครับนี่ครับคือถ้า1 12ตัวจะเป็นจำนวนเลขนี้ครับตรงเนี้ยผมสังเกตแล้วนะครับว่าถ้าเป็น10 11 12ตัวนะครับหน้าและหลังจะเหมือนกันนะครับข้างหลังไล่มาครับตั้งแต่1ไล่มาถึง9ใช่ไหมครับส่วนด้านหน้าครับก็1ไล่มาถึง9เหมือนกันแต่ตัด8ออกเห็นไหมครับเห็นไหม1 3 5 6 7 9 1 3 5 6 7 9 1 3 5 6 7 9เห็นไหมครับทีนี้ครับปัญหาที่เลขตรงกลางนี่แหละมันไม่ได้เป็น pattern ที่ถูกต้องครับมันทำให้เราสับสนงงงวยได้นะครับเหมือนนี้ก็จะเป็น1 10ตัวใช่ไหมครับเลขตรงกลางจะเป็น0 0ถ้าไม่นับแบบ9 9หน้า9หลังนี้นะเป็น0 0ครับถ้า11ตัวจะเป็น0 1 2 0ครับถ้าเป็น12ตัวจะเป็น0 2 3 2 0ครับเนี่ยมันเริ่มเป็น pattern แล้วอย่างนี้จะจำยากแล้วเราจำตัวเลขไปแบบนี้นะครับ โอ้ยพอปวดหัว12หลักเป็นพอนะผมว่าก็เยอะแล้วได้แล้วครับอ่ะโอเคครับทั้งหมดที่เพื่อนเห็นไปนี้ครับคือความพิศวงความมหัศจรรย์ของหมายเลข1ครับโอ้โห โอ้ยขอยาพารา1เม็ดโดยด่วนเลยครับโอ้ยปวดหัวมากเลยครับคิดเลขตรงนี้อ่ะข้อมูลทั้งหมดในวิดีโอนี้นะครับมีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานครับให้เขาเก็บไว้ใช้นะเผื่อที่อนาคตจะทำข้อสอบใช่ไหมครับข้อสอบเลขเจอคำถามนี้เข้าไปครับ 1,111,111 คูณกับ 1,111,111 ได้เท่าไหร่ครับ เราได้จำนวนตัวใช่ไหมครับ 1,111,111 7ตัวนะครับคำตอบก็คือ1 3 5 6 7 6 5 7 2 1นะครับแล้วก็ไปใส่คอมมาเองนะครับว่ามันเป็นเท่าไหร่นะครับคำตอบของ1,100,000คูณ1,100,000นะครับก็คือ 1,234,567 ล้าน654,321ครับล้าน2รอบนะครับ1ล้านล้านกว่าๆพูดง่ายๆปวดหัวปวดหัวปวดหัว <laughs> อ้าวจริงนะครับถ้าเราจะจดแบบนี้เรานั่งคิดแบบผมเนี่ยเป็นตัวอย่างนี้นะครับเห็นไหมตายตายตายครับเต็มหน้ากระดาษครับนั่งคิดนานเสียเวลาด้วยใช่ไหมครับเรามีตรงนี้ในหัวปิ้งเขียนตอบได้เลย มันอาจจะไม่ใช่ความรู้หลักความรู้ที่ต้องรู้อะไรนะครับแต่ก็เป็นประดับสมองไว้แล้วกันนะครับดูให้ไม่เสียหายนะครับอย่างที่บอกได้ถึงแค่9นะครับถ้า10 11 12ก็แบบเมื่อกี้ครับที่ผมคิดปวดหัวตายเลยครับมันกลายเป็นไล่จากหลังมาหน้าครับ1ถึง9แล้วก็ข้างหน้าครับ1ถึง9แต่ตัด8ไปแล้วก็ตรงกลางก็ต้องแล้วแต่ครับว่าจะ11 12แล้วแต่ไปครับถ้าเป็น12 14 15 16นี่ผมอยากรู้มากเลยนะแต่ไม่ไหวละคิดปวดหัวมันหมดละมีพารากินหน่อยไม่ไหวแล้วนะครับปวดหัวมากเลยแต่นั่นแหละก็ทำได้จริงครับจากรูปที่ผมดูครับมาพิสูจน์ดูว่าอ๋อจำนวน1คูณกันมันได้แบบนั้นจริงๆครับเย้ เก็บไว้ใช้กันนะครับโอเคเรื่องนี้มีเท่านี้นะครับผมไม่ไหวแล้วครับผมสมองกำลังจะระเบิดนะครับยังไงเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งข้างๆด้วยนะครับช่องผมลงวิดีโอใหม่ทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับขอตัวไปก่อนนะครับไม่ไหวแล้วสิ้นชีพแล้วครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับโอ้ย